วัดเขาแก้วดับภัย แค่ได้ยินชื่อครั้งแรก เอ่อคำถามมันแวบเข้ามาในหัวเลยนะ ภัยอะไร ชื่อมันดูมีเรื่องราว มีความขลัง ไม่ใช่แค่ชื่อสถานที่ธรรมดาธรรมดา วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อกันดูครับ ว่าข้อมูลที่มีเนี่ย มันจะบอกใบ้อะไรเราได้บ้าง
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะชื่อวัดเก่าๆเนี่ยมักจะซ่อนเรื่องเล่าของยุคสมัยเอาไว้เสมอ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากข้อมูลชิ้นแรกเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ ข้อมูลระบุที่ตั้งนี่ชัดเจนมาก บอกว่าอยู่ที่บ้านโป่งหึง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย การเจาะจงลงไปถึงระดับหมู่บ้านแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
พอระบุมาเลยว่าเป็นบ้านป่งหึงเนี่ยนะคะ มันบอกเราทันทีเลยค่ะว่า วัดนี้ไม่ใช่แค่วัดใหญ่ประจำอำเภอ แต่เป็นหัวใจของคนในหมู่บ้านนั้นจริง ๆ เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของชุมชนเล็ก ๆ เลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลอีกอย่างที่บอกว่าเป็นวัดราชสังกัดมหานิกายค่ะ
อ๋อ วัดราชก็คือวัดที่ชาวบ้านสร้างกันเอง ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่วัดที่เจ้านายหรือว่ากษัตริย์สร้าง
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนพลังศรัทธาของคนในท้องถิ่นล้วนๆเลย ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเป็นวัดของชุมชนคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกิดขึ้นมาตอนไหน
นี่แหละครับคือจุดที่ผมว่ามันมีเรื่องซ่อนอยู่ ในข้อมูลมีตัวเลขสองชุดที่น่าสนใจมาก คือปีที่ก่อตั้งวัด พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กับปีที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา คือ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มันห่างกันตั้ง ห้าสิบ ปีเต็มๆเลยนะครับ เอ่อ มันเป็นเรื่องปกติเหรอครับที่ต้องรอนานขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วคำตอบก็คือไม่ปกติเท่าไหร่ ช่องว่าง ห้าสิบ ปีตรงนี้มันไม่ใช่แค่การรอเอกสารราชการนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนประวัติศาสตร์ล้านนาในช่วงเวลานั้นเลย คือเราต้องเข้าใจว่าพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เนี่ย เป็นยุคที่สยามกำลังผนวกรวมล้านนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสมัยใหม่ การที่ชุมชนบ้านป่งหึ่งสร้างวัดของตัวเองขึ้นมาก่อนตั้ง ห้าสิบ ปี มันแสดงให้เห็นว่าศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากพลังของท้องถิ่นเองล้วนๆ เกิดขึ้นก่อนที่อำนาจจากส่วนกลางจะเข้ามาให้การรับรองอย่างเป็นทางการซะอีก
โอ้โห นี่คือเรื่องราวของชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอะครับ
พอฟังแบบนี้แล้วตัวเลข ห้าสิบ ปีนี้มีความหมายขึ้นมาทันทีเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขแห้งๆแล้ว แต่เป็นหลักฐานความเขาเรียกว่าความเข้มแข็งของชุมชนเลยนะเนี่ย แล้วข้อมูลสุดท้ายที่ผมเห็นคือขนาด สิบสาม ไร่ เจ็ด ตารางวา ซึ่งก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็น่าคิดว่าสำหรับชุมชนหมู่บ้านเมื่อเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีก่อน การมีที่ดินผืนใหญ่ขนาดนี้สำหรับสร้างวัด มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับขนาดหรือความมั่งคั่งของชุมชนป่งหึ่งในยุคนั้นได้บ้างไหมครับบอกได้เลยค่ะว่าต้องเป็นชุมชนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีฐานะดีพอสมควรในยุคนั้นเลย การอุทิศที่ดินขนาดนี้ได้ มันแสดงถึงความศรัทธาที่แรงกล้า แล้วก็ทรัพยากรที่พร้อมเพรียงของชาวบ้านป่งหึ่งในอดีตจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นพอเราประติดประต่อข้อมูลทั้งหมด ทั้งการเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน การก่อตั้งด้วยพลังของชาวบ้านเองในช่วงเปลี่ยนผ่านทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ขนาดที่ดินที่ไม่ธรรมดา มันก็พอจะฉายภาพของชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นปึกแผ่นมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และภาพนั้นก็นำเรากลับไปสู่คำถามแรกของคุณได้อย่างน่าสนใจมาก สิ่งที่น่าคิดต่อยอดก็คือ ข้อมูลบอกเราว่า วัดนี้คืออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนและก่อตั้งเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่มันไม่ได้บอกคือ เหตุผลที่ลึกที่สุดเบื้องหลังชื่อ เขาแก้วดับภัย ที่แปลตรงตัวได้ว่า ภูเขาแก้วที่ดับสิ้นซึ่งภยันตราย
นั่นสินะครับ
นี่จึงเป็นคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เชียงราย ท่ามกลางยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งการค้าระหว่างประเทศ การแผ่อิทธิพลของตะวันตก แล้วก็การรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางของสยาม มันมีภัยอะไรกันแน่ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ที่ผู้คนในชุมชนบ้านบ่งหึงปรารถนาจะให้มันดับสิ้นไป จนต้องร่วมใจกันสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็ตั้งชื่อที่ทรงพลังขนาดนี้ นั่นคือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อมูลสถิติเหล่านี้ค่ะ